ยินดีต้อนรับสู่ไดรวิปวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับกระบะพันธุ์แกร่งที่พัฒนาใหม่ในปีล่าสุด กับนิสสันนาวาร่าปีล่าสุดรถกระบะที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือออกลุยในสภาพถนนที่โหดที่สุดนาวาร่าโฉมใหม่นี้ยังคงความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยม แต่เพิ่มเติมด้วยความทันสมัยทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม เริ่มจากภายนอกกันก่อนนาวาร่าปีล่าสุดได้รับการปรับโฉมให้ดุดันยิ่งขึ้น ไฟหน้าทรงใหม่แบบเลดพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์โครเมียมที่สื่อถึงความบึกบึนอย่างแท้จริง ตัวถังออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่ดูแข็งแรง ชัดเจนแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยวแบบทันสมัย กันชนหน้าหลังถูกยกสูงขึ้นเพื่อเพิ่มมุมไต่และมุมจาก เหมาะสำหรับการขับลุยเส้นทางออฟโรด ในด้านความสะดวกสบายนิสสันนาวาร่ารุ่นใหม่นี้มีให้เลือกทั้งแบบตัวถังแคปและ double cab ภายในห้องโดยสารได้รับการตกแต่งใหม่อย่างหรูหราและสปอร์ตมากขึ้น วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งสไตล์ Zero Gravity ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยให้ขับขี่ได้นานโดยไม่เมื่อยล้า พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกที่จัดเต็ม ระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัสแบบลอยตัวขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android และ iOS พร้อมระบบนำทางแบบเรียลไทม์ลำโพงคุณภาพดีให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง ช่องชาร์จไฟหลายตำแหน่งรวมถึงพอร์ต ยู เอส บี และพอร์ต C เพื่อรองรับอุปกรณ์รุ่นใหม่ ระบบแอร์อัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เบาะหลังพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ และยังมีช่องเก็บของใต้เบาะเพิ่มความสะดวกในการใช้งานจริง ระบบกุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ช่วยให้การเริ่มต้นทุกการเดินทางเป็นไปอย่างง่ายดาย ในด้านสมรรถนะนาวาร่า ปีล่าสุดยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น มีระบบเกียร์ให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อให้เลือกตามการใช้งาน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์พร้อมฟังก์ชัน Shift on the Fly ที่สามารถเปลี่ยนโหมดการขับเคลื่อนจาก สอง ล้อเป็น สี่ ล้อได้ทันทีในขณะขับขี่ เพิ่มความคล่องตัวในการลุยเส้นทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรังโคลนหรือทางชัน ระบบช่วงล่างด้านหน้าทำงานร่วมกับปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง ส่วนด้านหลังยังคงความแกร่งด้วยระบบแหนบที่พัฒนาใหม่ให้รองรับน้ำหนักได้มากขึ้นแต่ยังคงให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ บรรทุกของหนักได้เต็มพิกัดโดยไม่เสียความมั่นคง สำหรับเรื่องความปลอดภัยนิสสันนาวาร่าปีนี้จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่รอบด้าน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาและเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบกล้องรอบคันแบบ สาม มิติพร้อมเซ็นเซอร์จอด ช่วยให้การขับในเมืองหรือการจอดในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย โครงสร้างตัวถังแบบนิรภัย Zone Body ถูกออกแบบมาให้ดูดซับแรงกระแทกจากการชนได้ดีเยี่ยม พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ที่ช่วยเสริมการหยุดรถได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้นาวาร่าใหม่ยังรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถสำหรับครอบครัวรถเพื่อธุรกิจหรือการเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุด ด้วยเตียงท้ายที่มีขนาดใหญ่และลึก บรรทุกได้ทั้งของชิ้นใหญ่หรือสัมภาระจำนวนมาก มีช่องเสียบไฟท้ายเพื่อรองรับอุปกรณ์เสริมเช่นเครื่องมือไฟฟ้า ด้วยภาพลักษณ์ภายนอกที่แข็งแกร่ง ภายในที่สะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยนาวาร่าปีล่าสุดคือรถกระบะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ตอบสนองทุกความต้องการทั้งในด้านสมรรถนะและการใช้งานจริง จุดเด่นอีกประการหนึ่งคือการดูแลหลังการขายของนิสสันที่ครอบคลุมทั่วประเทศมีศูนย์บริการมาตรฐานพร้อมทีมช่างผู้เชี่ยวชาญอะไหล่แท้และการรับประกันที่เชื่อถือได้ ทำให้ผู้ใช้มั่นใจในระยะยาว ราคาของนาวาร่าปีล่าสุดนั้นคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งรุ่นพื้นฐานและรุ่นแต่งเต็มเหมาะกับผู้ใช้งานทุกระดับ มีสีตัวถังให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำสีเทาหรือสีพิเศษที่เสริมภาพลักษณ์ให้โดดเด่นบนท้องถนน สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวันนิสสันนาวาร่ารุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะใช้บรรทุกใช้เดินทางหรือออกไปลุยธรรมชาตินาวาร่าใหม่ก็สามารถพาคุณไปถึงจุดหมายได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย จากการทดสอบขับจริงนาวาร่าให้ความรู้สึกนิ่งมั่นคงและมีพลังในทุกจังหวะการเร่ง ความนุ่มนวลของช่วงล่างที่รองรับแรงกระแทกได้ดีแม้ในถนนขรุขระ และความเงียบภายในห้องโดยสารที่ทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องที่ผ่อนคลาย การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำตอบสนองไว เบรกมีประสิทธิภาพดีช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อขับในสภาพถนนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองทางหลวงหรือทางลุย ในภาพรวมนาวาร่าปีนี้เป็นรถกระบะที่มีความสมบูรณ์ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดุดันภายในที่ครบครันเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าสมรรถนะที่แข็งแกร่งและระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ ท้ายที่สุดแล้วนิสสันนาวาร่าปีล่าสุดไม่ใช่เพียงแค่รถกระบะธรรมดา แต่เป็นพาหนะคู่ใจที่จะพาคุณไปไกลได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าภารกิจจะหนักแค่ไหนนาวาร่าก็พร้อมลุยไปกับคุณเสมอ